ตู้เย็นอะไรเอาขึ้นหรือยังอ่ะ
พี่อ่าผู้ป่วยติดเตียงนี่เป็นเป็นอะไรกันนะ
เออของพี่เนี่ยเป็นสะใภ้เนี่ยแล้วลูกสาว
อ๋อ อ๋อ
คุณครูคนนั้นก็ลูกชายค่ะ
อ๋อ
ลูกชาย
แกป่วยมานานยัง
นานแล้วก็ติดเตียงมาตั้ง สิบเอ็ดปีแล้วค่ะ
อ๋อแล้วน้ำน้ำท่วมอย่างบ่อยไหมฮะที่ที่นี่
ค่ะ ที่ที่นี่เนี่ยค่ะเพิ่งมีปีนี้ค่ะท่วม
อืม
ทุกทีทุกทีก็จะไม่ถึงนี่ไม่ถึงขนาดนี้ก็คืออยู่ได้ แล้วคราวนี้ย่าย่าเนี่ย ธรรมดาเนี่ยแกก็จะอยู่จะเอาไปอยู่บ้านนู้นบ้างคราวนี้แกบ้านเก่าแกอยู่นี่ไงแกก็อยากจะมา
อืม อ๋อครับ
มากลับมาบ้าน
อ๋อ
แต่แกหลงแล้วค่ะ
ครับครับ
อายุเยอะแล้วอายุแปดสิบเจ็ดแล้วค่ะ นอนป่วยติด
เราหาหาเงินไปเก็บไปไอ้นี่ให้แต่ทุกตั้งทุกคืนอ่ะ
ชื่อว่าเสนีศรีโยธีเล่าให้ฟังบอกตัวเองขายอาหารทะเลอยู่ที่เทศบาลตำบลหัวสำโรงเองก็ขับกระบะในลักษณะของการลัดเลาะออกมาทางด้านซ้าย เจ้าตัวยอมรับ